สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมีเบสายป้องกันนะครับ มารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับ จะเป็นเบไนท์ชิลนะครับ เป็นเบหมุนขวานะครับ เป็นสายป้องกันที่ โจมตีได้ดีนะครับ ก็คือมันจะรับการโจมตีนะครับ รับการกระแทกนะครับ นี่ ไนท์ชิลสี blue นะครับ หรือว่าเป็นไนท์ชิลสีน้ำเงินนะครับ ได้ฉายามาจากอัศวินโล่น้ำเงินเลยนะครับ วันนี้นะครับ พี่ออโต้ก็จะมาแข่งให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นเบสายป้องกันนะครับ โอเคนะครับ บิดที่เขาให้มานะครับ จะเป็นบิดฟ้านะครับ บิดสว่านนะครับ แกนนะครับ เป็นแกนสีเงินนะครับ แล้วตัวนะครับ ตัวเบสนะครับ ก็จะเป็นสีเงินเหมือนกันนะครับ หน้าก็จะเป็นรูปอัศวินนะครับ คุณผู้ชม โอเคนะครับ คราวนี้ผมจะมาแข่งให้คุณผู้ชมดูนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ล่วงเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ผมจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ คราวนี้ลองมาเจอกับบาร์เซโลนาดูนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย นี่นะครับ โอ้บาร์เซโลนาโคตรเอาครับ โอ้โห ไม่นับบาร์เซโลนา เสีย stamina ไปเยอะเลยนะครับ โอ้ โอ้โหบาร์เซโลนาแพ้ครับ ในชิวชนะนะครับคุณผู้ชมเรามาดูตาที่สองกันนะครับ โอเคนะครับ บาร์เซโลนาน้ำหนักจะเบานิดนึงนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ลองเอาเป็นสายโจมตีมาแข่งนะครับ ผมจะใช้ตัว ตัวอะไรดี ใช้ตัวชาร์กสเกลนะครับ นี่นะครับ ชาร์กสเกลเจอกับไนท์ชิลนะครับ โอเคเราไปดูกันได้ นะครับ ชาร์กสเกลวิ่งเร็วมากเลยนะครับ แพ้นะครับชาร์กสเกล เรามาดูตาสองกันบ้างนะครับ ไนท์ชิลเนี่ยครับ ก็ พอเล่นได้นะครับมันจะเป็นสายป้องกันนะครับ ผมจะตั้งฉายาให้มันว่าอัศวิน นะครับ นี่ อัศวินโล่น้ำเงินนะครับโอเคเราไปดูตาที่สองกันครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาครับ ถ้าผมอธิบายเยอะครับมันก็เสียเวลาไปเปล่าๆนะครับ โอ้โห ชาร์กสเกลกระเด็นไปเลยนะครับ ไปไหนแล้วครับ โอ้ยชาร์กสเกล รอแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม รอแป๊บนึงนะครับ ผมหาตัวช้างสเกลอยู่นะครับ ช้างสเกลหายไปไหนเนี่ย ซูโม่เห็นไหม สำสำหรับคลิปนี้ ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ช้างสเกลผมกระเด็นไปไหนเราก็ไม่รู้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเพียงเท่านี้นะครับ